เอาละฮะคุณผู้ชมเราอยู่ที่อยุธยานะวนิดา มันจะอยู่ไหนไหนนะเป็นแบบคล้ายๆแบบอะไรนะ
สวนสัตว์
สวนสัตว์นะ
แล้วก็มี เป็นร้านอาหารนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะมันเป็น สวนสัตว์เล็กๆนะเขาบอกว่าที่นี่เด็กไม่เกิน7 ขวบเข้าชมฟรีแล้วก็ค่าเข้าคนละ30นะมันเป็นแบบอะไรที่อันซีนมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเป็นยังไงอ๋อเขาบอก มีฟาร์มผึ้งรังผึ้งแท้นะ อ๋อโอเค
ไอศครีมสดนมสดน้ำผึ้ง
ไป ไปดูกันแล้วฮะคุณผู้ชมลองไปดูกันนะที่นี่แบบ ไม่มีใครรู้เลยนะ อยู่ทางเส้น มาทางเส้นหลังเชียงรากปทุมนะฮะที่นี่นะฮะบริการตัวเองก็คือหยอด30แล้วเข้าเลยนะฮะเป็น Self Trust นะครับเรามากัน ครับเข้าไปเลยนะฮะหยอดแล้วก็เข้าไปเลย คุณผู้ชมจะบอกว่าเข้ามาร่มรื่นมากเลยอะเป็นสวนนี่เรามาบ่ายๆเลยนะแต่แบบ สวยงามมากอะ มี รังผึ้งมะนาวโซดาด้วยอะ ที่นี่นะจะหยอด20 บาทแล้วก็อย่างละ20นะมีอะไรบ้างมี อาหารปลาอาหารอันนี้เป็นสวนสัตว์วนิดานี่อะไรอ่ะ
วัว
วัวอะไร <laughs> ม้าแคระ อ้าวใส่ให้เขาเร็ว ให้เขาสิ <laughs> กลัวกลัว เร็วเร็ว ดีมนุษย์ฉันรอกินอยู่นะ <laughs> อ๋อโดนแพ้ลุมฮะแพ้ลุม <laughs> อันนี้ฮะ <laughs> โดนแพะลุมฮะโดนแพะลุม แพะลุมแพะลุม แพะลุมเอาละฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่กระต่ายนะฮะเราต้องข้ามสะพานนี้ไปนะฮะ แพะไม่เกี่ยวแพะไม่เกี่ยวดิแพะไม่เกี่ยวดิ <laughs> คือกว่าเราจะผ่านแพะมาได้ มาหากระต่ายกันเป็นยังไง ไหนกระต่ายดูซิ วาลาเรียกร้องฮะกระต่ายฮะ กระตุยฮะกระตุย เต็มไปหมดเลยกระตุย นี่กระตุยกระตุยน้อย กระตุยน้อยว่าไงกินไหม อ้าวกระต่ายเมินฮะ สวัสดีมนุษย์เธอมีอะไรให้ฉันเหรอไหนดูซิโอ้ <laughs> ทำไม มันอดอยากนี่วะ <laughs> นี่เอาโหมาละมาละ
กินสิ
เอามาอันเดียวก็ได้เอามาอันเดียวก็ได้ก่อน
กระต่ายอะ มันนั่งกับพื้นไปด้วย
อีก
มีกระต่ายเปียบ
แหมมากลัว
น้องน่ารัก
อย่าไปจับเขาบอกอย่าไปจับ
ห้ามจับห้ามจับ อันนี้ผมไม่ได้ตะกะนะฮะ <laughs> แต่ผมเอาลงไปทั้งหัวเลยฮะ โอ้ สุดจริงอ่ะ ตอนแรกมันก็ไม่หิวป่ะ พอเรามาปุ๊บหิวเลย ว่าไงจุโมโจโมโจโมโจโม
ตัวนี้ที่สุดเลยอ่ะ เว้ย อย่ามายุ่งเลย
มันกินใบ แต่มันไม่กินก้าน
ไว้ครับน้องฟอร่ากระต่ายน่ากลัวไหม
น่ารัก
น่ารัก
อยากเลี้ยง
<laughs>
แต่ยังไงเดี๋ยวน้องคนละก็น่าจะได้เลี้ยงนะ
แหม
เดี๋ยวนะอาหารปลาทำไม
แหมเมื่อกี้กระเด้ง เอาละแล้วตอนนี้เรามาเจอกระต่ายพัน
กระต่ายพันท่อแล้วก็กระต่ายผ่าสะพานนะคะ
กระต่ายปากท่อนะฮะ นี่กระต่ายปากท่อนะฮะ
พ่อขาตรงนู้นมีกระต่ายป่าสะพานด้วยค่ะ
และนี่ก็คือกระต่ายปากสะพานนะฮะ โอ้โหตัวใหญ่อะเอาละฮะคุณผู้ชมนอกจากกระต่ายแล้วนะฮะที่เขาไม่กลัวคนแล้วเขาก็น่ารักมากเลยที่นี่ยังมี เรื่องของสวนเนาะสวยๆมีน้ำตกเทียมนะส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับศูนย์เลี้ยงผึ้งนะคุณผู้ชมคือแบบ ดูแล้วมันดีอ่ะแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปดูตรงฝั่งนู้นกันที่เป็นฮอบบิทนะฮะว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันให้ทั่วนะเฉพาะโซนสวนนี้นะฮะเห็นว่าข้างหลังมีรีสอร์ทด้วย เอาละฮะหลังจากที่เราเดินออกมาจากกระต่ายนะฮะ เราก็จะมาตรงโซนถ่ายรูปนะฮะตรงนี้ก็จะมีไฮไลท์ แล้วก็มีสวนบ้านฮอบบิทด้วยนะคุณผู้ชม คือแบบ บรรยากาศดีอ่ะ เดี๋ยวเราดูบ้านฮอบบิทเดี๋ยวเราไปดูรังผึ้งกัน สำหรับบ้านฮอบบิทนะฮะก็จะเป็นบ้านเล็กๆอยู่ข้างในฮะไม่เข้าไปให้ดูแล้วกันว่าเป็นอะไรให้คุณผู้ชมมาดูแล้วก็เข้าเองแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปเฉลยไต่เขาก็เป็นบ้านฮอบบิทเล็กๆนี่แหละฮะ แต่บรรยากาศคือดีมากเลย สวยด้วย บรรยากาศดีอะคุณผู้ชมน่ามาเที่ยวมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น วัวแคระม้าแคระนะแล้วก็มีแพะเพอโอเด็กๆลูกเล็กเด็กแดงมานี่ฟินมากๆเลยนะ คืออากาศดีบรรยากาศดีอ่ะ เนี่ย คืออยู่ฟินๆนะ อันนั้นเราไม่ได้พาใครมานะอันนั้นเป็นชุดเขาทำผึ้งนะ หันมาวิ่งยิ้มเลยนะ แล้วนี่ที่เป็นไฮไลท์นะคุณผู้ชมเหมือนเราอยู่ มาเลเซียหรือว่าอยู่ที่แบบ
ทัชมาฮาล
ทัชมาฮาลหรือต่างจากประเทศเลยนะ
ทัชมาฮาลคือที่ไหนครับ ให้ความรู้หน่อย
ทัชมาฮาลทัชมาฮาลทัชมาฮาลเป็นอินเดียนะสิครับอันนี้นะโอ้ยสวยงามอ่ะ อันนี้เป็นโซนเลี้ยงผึ้งนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคือเนี่ยคือความสวยงามของเนาะ
ข้างในก็จะเป็นแบบความรู้เกี่ยวกับ
ข้างในเป็นอะไร อ๋อไปดูกันเป็นความรู้เกี่ยวกับรังผึ้งนะ อ๋อ นะครับ ก็จะมีมัลติมีเดียเล็กๆน้อยๆเนาะ และที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นรังผึ้งนะ อันนี้เรานึกว่าเป็นถังขยะจริงๆไม่ใช่คือรังผึ้งนะคุณผู้ชม เขาเอาผึ้ง แล้วคุณผู้ชมแล้วตอนสะพานนี้นะเราสามารถเดินทะลุมาได้ด้วยนะ แล้วก็แบบถ้าเขา มีอะไรฮะ มีเจดีย์ด้วยนะ บรรยากาศก็ดีนะคุณผู้ชม จริงๆตรงนี้ก็มีรีสอร์ทด้วย น่ามานอนพักได้เลยนะ บรรยากาศดีน่าไปทำที่ไร่เมืองกาญเราไหม นะ
ใช่
น่าไปทำที่ไร่เมืองกาญเรามากเลย เอาละฮะตอนนี้เราไม่ทันกินนะฟอล่าไปชิมไอศครีมน้ำผึ้งมาแล้ว นะ อร่อยไหมฟอล่า
อร่อยมาก
นะครับอร่อยจริงๆเพราะว่าเขามีน้ำผึ้งในนี้นะเขาเลี้ยงผึ้งด้วยนะคือพ่อไม่ทันถ่ายแหละเพราะว่าไม่ทันลูกนะอ่ะสรุปฟอล่าชอบที่นี่ไหม
ชอบมากค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ามีทั้งกระต่ายอาหารนะคะรีสอร์ทแล้วก็ ของหวานอะไรมีหมดเลยค่ะน้ำแบบน้ำผึ้งมะนาวผสมโซดา
เดี๋ยวเราไปชิมกันนะก็
เราไปชิมกันสวนสัตว์ด้วย
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอันเนี้ยเนาะ
อากาศเย็นสบาย
มัน unseen มากๆเลยนะแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้นะ วนิดารีสอร์ทตรงนี้นะก็คือมันมีที่พักนะครับแล้วก็มีเรื่องของสวนอยู่ข้างในนะแล้วก็มีฟาร์มคือเด็กๆมาได้ผู้ใหญ่มาดีอะนะก็แล้วนี่ใครมานะก็ต้องมากิน signature ของที่นี่นะน้ำผึ้งรังผึ้งมะนาวโซดานะ ไอศครีมก็มีนะ อันนี้เป็นรังผึ้งแท้ๆเลยนะ กล่องละ200เป็นรังผึ้งได้แล้วนะน้ำผึ้งมะนาวมีน้ำผึ้งมีรังผึ้งนิดหนึ่งด้วยนะ อ๋อ50 บาท เป็นไงมั่ง ยังไง
อร่อย
อร่อยทำไมทำหน้าตางั้น <laughs> อร่อยอร่อยโอเค คุณแม่ลองชิมรังผึ้งเป็นไง
เฮ้ยเอาไปหมดเลยดูดิ เซ็งเว้ย
<laughs> เจอแม่แย่งรังผึ้ง อร่อยไหม มันเหมือนกินแครกเกอร์นะ
หวาน
หวานหอมอร่อยนะ โอเคฟินเลย อ่ะ เฟอร์รี่อร่อยไหมลองถาม
เค็ม
เค็มมือแม่เลย <laughs> แล้วก่อนกลับนะเราก็อุดหนุนอะไรนะ
ผึ้งจากฟาร์มเลยนะคะ
อุดหนุนน้ำผึ้งจากฟาร์ม
น้ำผึ้งวนิดา
น้ำผึ้งวนิดาขวดเท่าไหร่ฮะ
240เป็นผึ้งแท้ 100%
ผึ้งแท้เลยนะ240โอ้ยไม่แพงนะ เพราะเขาเลี้ยงกันจริงๆนะ แล้วก็
เปิดเนี่ยจาก
เนี่ย นะก็ลองมาเที่ยวกันนะคุณผู้ชมมันแบบโอเคมากเลยอะ เนาะเอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็สรุปนะฮะว่าที่นี่นะ <laughs> มีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็ ถ้าใครมาที่นี่นะบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอุ้ยอย่าหาเรื่องเขานะ นี่นะสวัสดีจ้า นะครับแล้วก็คุ้มมากๆเลยสำหรับการมาที่นี่นะนี่ 3-4 โมงเย็นแล้วคนยังมีอยู่พอสมควรนะฮะก็มากันนะวนิดา รีสอร์ทเล็กๆที่น่ารักมากเลยนะครับมีสวนสัตว์อันนี้เรายังไม่ได้รีวิวรีสอร์ทเลยนะรีวิวสวนสัตว์แล้วก็อาหารที่นี่ค่อนข้างอร่อยด้วยนะครับมา ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะฮะ บ๊ายบายนะไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะไปก่อนนะไปก่อนนะ
เป็นไร แก้ว มีแก้วไหม ทำไมแย่